ค่ะกะปิจั่งซี้นะ อืม สวัสดีจ้า ก็พบกับ Noizaapazap อีกแล้วจ้า วันนี้ Noizaapazap มีก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูมาฝากเนาะค่ะเนาะ
Wow.
เอ่อมื้อนี้ก็มีลูกชิ้นแบบแน่นๆเลย แล้วก็มีเกี๊ยวทอดนำเนาะค่ะเนาะ มีพริกจีพริกจีแล้วก็มีเอ่อถั่วงอกนะคะถั่วงอกอะนี่ค่ะถั่วงอก ถั่วงอกแล้วก็มีใบเอ่อผักโขม มีมะระมะระ แล้วนี่เป็นเอ่อ ถั่วฝักยาวค่ะขอโทษทีไม่ใช้เมื่อกี้มือไปจับ <laughs> เป็นถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวเป็น เอ่อขอลวกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะเขาซื้อมาเป็นแช่แข็งมะระนี่เป็นกระป๋องค่ะ นะคะเนาะเขาก็เลย ก็ที่คือเก่าแล้วค่ะพริกผงเขาก็ต้องมาค่ะใส่ถั่วไปแล้วนะคะเนาะมันใส่ถั่วอีกเพราะว่าเป็นคนมักถั่วค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ใส่น้ำส้ม สายชู น้ำปลานิดนึงคิดว่านิดนึงแหละอืม อืม มีกะปินำเด้อค่ะ กะปินำเด้อค่ะ กะปิก็มีติ อุ้ยกะปิเหียกะปิหลุด คนโคราชเด้อพี่น้องคนโคราชว่ากะปิเนาะพี่น้องเนาะกะปิค่ะกะปิจั่งซี้นะ อืม ถั่วเขาใส่อันนี้ค่ะ หอมเจียว เครื่องแน่นๆอีกแล้ว อื้อหือ เปรี้ยวกะเทเลยเด้อค่ะ คนใส่กันค่ะ มาเด้อจ้ะก๋วยเตี๋ยวเด้อ ใส่มื้อนี้ใส่เอ่อ ผงสำเร็จที่เขา ฟ้าไทย อืมพี่น้อง หัวขาดจักหน่อยเด้อค่ะจะเห็นอาหารจะชัด เปลี่ยนตัว ตั้งกล้องใหม่นำเลย ก๋วยเตี๋ยวหั่นร้อนๆก็เอ้ย อืม ถั่วฝักยาว อืม หมู หั่นบางๆค่ะ พริก พริกเขียวก็เผ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เท่าพริกแดง อ้าว อืม ทุกคน แล้วก็บ่เคยไปกินเลยนะ พริกจิ้มกะปิอ่ะ พอกินแล้วติดใจอ่ะ มันก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากันเนาะ อืม เส้น เส้นสด แช่แข็งไว้ที่บอกแหละ ยังดีอยู่ค่ะ ผักโขมนี่ เข้ากันได้กับสิ่งเอเมนูที่เป็นแบบต้มมาม่าต้มก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ผักโขมอันนี้ฝรั่งเอามาเฮ็ดเป็นตัวช่วยให้แต่ถ้าอยากได้สีเขียวค่ะประมาณนี้ค่ะ อืม น้ำมูกไหลย้อนพริกดิบ เครื่องแน่นหลาย เครื่องหลายกว่าเส้น อืม เดี๋ยวเบิ่งไม้ย่านไม้มัน ย่านไม้มากระทบจานเสียงดัง ค่ะ ต้องล่ำลาไปก่อนค่ะทุกคนเวลาหลายแล้วค่ะเดี๋ยวจะกินต่อให้หมดแล้วค่ะเนาะจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้นำด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ก็ต้องล่ำลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆจ้า